วันนี้ได้มีโอกาสครับผมมาลงพื้นที่ครับผมติดตามสอบถามหลังการใช้ปุ๋ยน้ำนะครับผมและปุ๋ยเม็ดเอเวอเรสต์ครับผมที่สวนของคุณพี่หยังเนาะครับ
บรรจงจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับผมเป็นจังไดครับเป็นที่น่าพอใจบ่ครับผมหลังการใส่
จ้า ก็ดีขึ้นอยู่จ้าดีขึ้น
ดีขึ้นบ่ครับ ดีขึ้นจากเดิมเนาะครับเนาะ
จ้า
ไอประมาณจักเปอร์เซ็นต์ครับดีขึ้นจากเดิมนี่
ห่วย
จากการก่อนใส่กับหลังใส่จังซี่ครับผม
ตั้งแต่กี้ขายก็ได้เทื่อละ3สอบ4สอบมาจ้ะเดี๋ยวนี้มันก็ได้6สอบ7สอบอยู่จ้ะ
สามสอบ อ๋อก็เกือบเท่านึงเนาะเกือบเท่านึงแต่ก็ดีขึ้นมาครับผม
จ้า จ้า จ้า
อันนี้ยาง6มีดนะครับเนาะ
จ้า
ยาง6มีดครับผมไอ้1,600นะครับบ่ 600ยอดดำ
จ้า 600จ้า
ครับผม600กับ600ยอดดำปลูกฟ้าปนกันไปนะครับเนี่ย
จ้า จ้า
โอ้ยางขึ้นแน่นดีเลย ครับผม ก้อนยางครับผม <laughs> ยาง6มีดใส่ขอเบิ่งการยศจักหน่อยนะครับผม การยศของน้ำยาง ครับผมเอานี่กรอกเลยเนาะจังไรก็สิได้ตัดแล้วเนาะมื้อแรงเนาะ
แม่นจ้ะ
หรือเขารอบ <laughs> เขารอบหรือตัดเลยครับผม
ตัดตัดตัด อ่ะ
มันคำเด้อ4-5 โมง โอ้กรีดยางสวย
อ้าว
บางเฉียบเลยครับผมมืออาชีพ คือดังควายแต่ฝนมีดเข่าบ่ครับผม
มันเปลือกนิ่ม
โอ้เปลือกมันเนียม <laughs> แต่ว่ามันคือดังควายแท้สันดอกคือแจ๊ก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 ค่อยๆนึงสันดอก
แต่กี้ว่ามันอันสั้นต้น ข้วยเบิดหุ่น
อ๋อ อ๋อมันแข็งบ่ครับตะกี้ใส่อันนี้บ่ครับนี่
แม่น จ้าอันนี้ละสี
จักเทียแล้วจักรอบแล้ว
ดสามเทื่อแล้วจ้ะ
สี่สามรอบแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ก็คืออัตราผสมก็คืออย่างผมแนะนำเนาะ
จ้ะ
ครับผมแต่ก็แตกต่างจากบ่ฉีดยนบ่ครับผม
แม่นจ้ะมันกรีดง่าย
น้ำ มันกรีดง่ายน้ำยางก็ได้เพิ่มขึ้นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับโอเคครับผมเบื้องการยศของน้ำยางเลยครับผม
จ้ะ
ครับ จะเหนียวจะข้นเลยครับ เหนียวหนึบเนาะ โอ้เหนียวหนึบดี ครับผมโอเคฝากไอ ให้ผมจักหน่อยนะคนที่ยังบ่ทันเปิดใจใส่ได้ผู้ที่ใส่แล้วครับผมมันเป็นยังไงความรู้สึก
จ้ะ จ้ะมันก็ดีขึ้นนะจ้ะเพิ่มผลผลิตขึ้นอยู่ จ้ะยางจากที่เคยแข็งๆจังซี่ การกรีดง่ายจ้ะ
อ๋อ
จ้ะหน้ามันก็นิ่มขึ้นจ้ะ
หน้ามันก็นิ่มไป
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นจ้ะ
เพิ่มขึ้นอาจจะบ่หลายเนาะเพราะว่าความสมบูรณ์ของอันนี้มันก็ตาม
จ้ะ มันก็เป็นนำสภาพดินนะจ้ะ
ครับตามสภาพดินแต่มันก็ถือว่าดีขึ้นเนาะครับเนาะ
จ้ะแต่ว่าถือว่าดีขึ้นจั่งได้สั่งซ้ำพู้นล่ะ <laughs> จ้ะ
<laughs> ครับผมโอเคครับผม